ขอบคุณค่ะ คุณกัญญารัตน์คุณสิทธิเดชค่ะบรรยากาศที่เรือนจำกลางคลองเปรมในเช้าวันนี้นะคะ เรียกได้ว่าคึกคักทีเดียวค่ะ หลังจากที่จะมีการปล่อยตัวผู้ต้องราชทัณฑ์นะคะ ที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาค่ะ ญาติและครอบครัวของผู้ต้องราชทัณฑ์ที่จะได้รับพระราชทานอภัยโทษปล่อยตัวทยอยเดินทางมาที่เรือนจำกลางคลองเปรม ซึ่งจะมีพิธีปล่อยตัวปล่อยตัวนะคะในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในวันนี้ โดยผู้ต้องราชทัณฑ์ที่ได้รับการปล่อยตัวในวันนี้ ตามพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ประกาศในราชกิจจานุเบกษาลงวันที่ สาม ธันวาคม เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งจะมีผู้ต้องราชทัณฑ์กลุ่มแรกนะคะที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษจากเรือนจำและทัณฑสถานต่างๆทั่วประเทศรวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพัน คน เฉพาะในเขตกรุงเทพและปริมณฑล สองพันเจ็ดร้อยหกสิบหก คนโดยผู้ต้องราชทัณฑ์ที่จะได้รับพระราชทานอภัยโทษในวันนี้จะต้องเป็นนักโทษเด็ดขาดเหลือโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีและไม่เป็นผู้ที่ทำผิดในคดีร้ายแรง
สุดๆเลย ในชีวิตก็มีวันนี้แหละ
ค่ะ
ดีใจที่ลูกออก
ตั้งใจว่าถ้าลูกชายออกมาแล้วจะเอ่อวางแผนกันยังไงต่อ
จะให้กลับไปไร่ไปทำไร่ทำสวนอยู่ในไร่ทำแบบเศรษฐกิจพอเพียงที่แม่ทำอยู่อะ
อืม
รอ มารอรับหลานชายค่ะ
อืมต้องโทษในคดีอะไรอะคะ
พรากผู้เยาว์
แล้วเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจกับเขาอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้รับอิสรภาพในวันนี้
ค่ะ
ที่มาถึงตั้งแต่กี่โมงคะ
เพิ่งมาถึงได้สักพักเนี่ยค่ะ
จากที่ไหนคะเนี่ยเดินทาง
มาจากพระประแดง
เอ่ออย่างวันนี้เนี่ย
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีผู้ต้องราชทัณฑ์อีกกลุ่มหนึ่งค่ะราว หนึ่งหมื่น คนที่จะได้รับพระราชทานอภัยโทษลดโทษนะคะในพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบในปีนี้ด้วยซึ่งจะได้รับการปล่อยตัวภายในวันที่ สิบแปด ธันวาคมโดยมีผู้ต้องขังในคดีสำคัญรวมถึงนายเสริมสาครราชต้องโทษคดีฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนค่ะค่ะบรรยากาศตอนนี้ข้างหลังนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่าญาติของผู้ต้องขังนะคะก็มารอที่จะเอ่อเห็นอิสรภาพของญาติๆนะคะแล้วก็กลับไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ซึ่งเหลืออีกเพียงไม่กี่ชั่วโมงนี้ค่ะก็จะมีพิธีปล่อยตัวอย่างเป็นทางการแล้วค่ะช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ